ชีวิตของคนหลายคนเราคิดว่าเขาเนี่ยครับมีชีวิตที่ย่ำแย่เขาจะมีชีวิตเพื่อเศษอะไรบางอย่างในชีวิตเพื่อเขาจะได้นั่นไม่ เขาต้องการสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นพี่น้องที่รักและผมมั่นใจว่าคุณก็ไม่ใช่ต้องการเศษเงินในชีวิตคุณต้องการสิ่งที่ยิ่งใหญ่สิ่งที่มันสมบูรณ์แบบในชีวิตสิ่งที่มันนำมาซึ่งความสุขความยินดีชีวิตที่มันเจริญรุ่งเรืองชีวิตที่มันมีความหวังชีวิตที่มันไม่เป็นอยู่ในสภาพที่คุณกำลังเป็นอยู่ที่นี่พี่น้องที่รักเชื่อเชื่อเชื่อพระเยซูครับพี่น้องครับคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อคุณจะย่ำแย่มีชีวิตล้มเหลวมีชีวิตที่พ่ายแพ้มีชีวิตที่ไปต่อไม่ได้หมดหวังหมดชีวิตหมดทุกอย่างในชีวิต ล้มเหลวไม่เป็นท่าไม่คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนแบบนั้น พระเจ้ารออยู่ข้างหน้าคุณพระองค์กำลังจะเดินผ่านไปแล้วคุณจะให้พระองค์หยุดหรือปล่อยพระองค์ไปในวันนี้คิดเอาเอง แต่ถ้าคุณขอพระเจ้าคุณไม่ได้ปล่อยให้พระองค์ไปชีวิตเปลี่ยนนะชะตากรรมของคุณเปลี่ยน ชีวิตของคุณจะเลิกจะล้ม รีบมันล้มเหลวมาพระองค์จะให้ฟื้นคืนมาหมดผมอยากจะให้ถ้อยคำเหล่านี้ขอพระเจ้าท้าทายคุณเชื่อเชื่อผมเห็นหลายคนที่พระเจ้าพลิกชะตาชีวิตแม้แต่ทำไมฮะ ล้มเหลวในชีวิตนะฮะถูก แบงก์สั่งให้นะครับล้มละลายแต่เขาพลิกชีวิตกลับมาได้